1 2 3 4 5 กับผมพระมหาอดิศักดิ์ อุปวัฒโนนะครับ อยู่ที่วัดศรีสงครามบ้านท่าบ่อ อำเภอศรีสงคราม จังหวัดนครพนมนะครับ ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ พระธาตุศรีสงครามนะครับนี่ เด้อ เป็นพระธาตุที่อยู่ประจำวัดศรีสงครามบ้านท่าบ่อ อำเภอศรีสงคราม จังหวัดนครพนมแห่งนี้นะครับ พระอาจารย์พระครูสิริปัญญาวิชัยนะครับ พร้อมด้วยคณะสงฆ์และญาติโยมทุกฝ่ายนะครับ สร้างถวายไว้ในบวรพุทธศาสนานะครับนี่ เป็นบรรยากาศช่วงเช้าๆนะครับ เด้อ คณะสงฆ์ที่มาร่วมงานปฏิบัติธรรมที่วัดศรีสงครามบ้านท่าบ่อนี่นะครับ เริ่มมาตั้งแต่วันที่ 14 มกราคม ไปจนถึงวันที่ 24 มกราคมนะครับ เด้อ บรรยากาศช่วงเช้าๆ ก่อนที่จะออกรับบิณฑบาตนะครับ ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ เก็บภาพบันทึกไว้เป็นภาพประวัติศาสตร์นะครับ ปีละครั้งนะครับ ที่จะได้มาร่วมงานปฏิบัติธรรมแบบนี้นะครับนี่ พระอาจารย์สมุทัย วิสารโทนะครับ หัวหน้ากรรมฐานวัดบ้านเก่าบ่อนะครับ อาจารย์ใหญ่ห้องกรรมฐานนะครับ นำพาลูกศิษย์ลูกหานะครับ กราบลาพระเดชพระคุณหลวงตานะครับ รับโอวาทจากพระเดชพระคุณหลวงตา เดินทางมาด้วยกันสองคันรถนะครับ รถหกล้อนะครับ พระภิกษุสงฆ์นี่ 25 รูปนะครับ รถหกล้อของแม่ชีอีก 20 รูปนะครับนี่ เด้อ กำลังรอความพร้อมนะครับ ก่อนที่ออกบิณฑบาตนะ รอความพร้อมก่อนนะครับ คณะสงฆ์เดินทางออกมานะครับ รอความพร้อมของญาติโยมด้วยนะครับ ญาติโยมที่จะใส่บาตร ญาติโยมบ้านท่าบ่อ อำเภอศรีสงคราม จังหวัดนครพนม หมู่บ้านไม่ใหญ่เท่าไหร่นักนะครับ แต่ว่ามีความสำคัญนะครับ วัดศรีสงครามแห่งนี้นะครับ เป็นสถานที่พระเดชพระคุณหลวงตาออกมาปฏิบัติธรรมกรรมฐาน เป็นสถานที่แรกนะครับ สถานที่แรกบวชใหม่ๆนะครับ พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูศรีสงครามวิชัยนะครับ หลวงปู่บุญมี คันธีทิโย เป็นเจ้าคณะอำเภอนะครับ เมตตาส่งหนังสือไปหาคณะสงฆ์ในเขตปกครองนะครับ อำเภอศรีสงคราม มาร่วมปฏิบัติธรรมเข้าปริวาสกรรมด้วยกันนะครับ สมัยนั้นพระเดชพระคุณหลวงตาบวชใหม่ๆนะครับ พรรษาแรกนะครับ ก็เลยนะครับ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ส่งมานะครับ มาปฏิบัติธรรม <laughs> พระเดชพระคุณหลวงตาเล่าให้ฟังนะครับ หลวงปู่ท่านบอกว่ามีอะไรก็ทำตามนะครับ ท่านทำอะไรก็ทำตามนะครับ เป็นพระใหม่ยังไม่รู้อะไรนะครับ แต่ว่ามาปฏิบัติธรรมนะครับ หลวงพ่อเพชร หลวงพ่อบัญชา เป็นผู้สอนกรรมฐานนะครับ พระเดชพระคุณหลวงตาท่านจะจำได้นะครับ จำได้แม้กระทั่งคำของหลวงปู่นะครับ หลวงพ่อเพชร หลวงพ่อบัญชาเนี่ยครับ สอนยังไงยังไงนะครับ ปฏิบัติธรรม 10 วัน 10 คืนนะครับ จนอิ่มอกอิ่มใจได้ความชุ่มเย็นในจิตในใจนะครับ ก็เลยเป็นเบื้องต้นนะครับ ทำให้อยู่ในบวรพุทธศาสนานะครับ เป็นครูบาอาจารย์มาจนถึงทุกวันนี้นะครับ กับผมอาตมาภาพก็เลยขออนุญาตเก็บภาพนะครับ ญาติโยมผู้ให้การอุปถัมภ์ค้ำชู วัดวาพระศาสนานะครับ ด้วยดีตลอดมาไว้เป็นอนุสรณ์ชีวิตนะครับ ไม่รู้ว่าอีก 5 ปีข้างหน้า 10 ปีข้างหน้านะครับ ยังจะเหลืออยู่แบบนี้หรือเปล่านะครับ ขอบันทึกภาพไว้ในช่อง YouTube นะครับ และก็ช่อง Facebook นะครับ พระมหาอดิศักดิ์ มีแก้วนะครับ บันทึกไว้เป็นอนุสรณ์ชีวิตกาลครั้งหนึ่งนะครับ เคยมาร่วมปฏิบัติธรรมกรรมฐานกับคณะครูบาอาจารย์แม่ขาวแม่ชีนะครับ ที่วัดศรีสงครามบ้านท่าบ่อ ได้อาศัยพละกำลังเรี่ยวแรง การอุปถัมภ์ค้ำชูของญาติของโยมนะครับ ผู้ดูแลวัดวาพระศาสนานะครับ บางคนอาจจะอยู่ไกลนะครับ ไม่ได้มาจังหัน ไม่ได้มาถวายภัตตาหารนะครับ แต่ว่าถวายจตุปัจจัยเป็นค่าภัตตาหารนะครับ ร่วมงานปฏิบัติธรรมดูแลวัดวาพระศาสนานะครับ นี่สองท่านแรกนะครับ ที่ใส่บาตรนะครับ ปกติมาถึงแล้วข้าวจะหมดก่อนนะครับ แต่วันนี้ไม่หมดเด้อ
ติบใหญ่แล้ว
กระติบใหญ่แล้ววันนี้เนาะ เปลี่ยนแปลงแล้วนะครับ นี่สาธุนะครับ อาจจะเป็นบุญของรูปที่ตามหลังนะครับ เดินตามหน้าอาจจะได้ภาพประมาณหนึ่งนะครับ แต่ว่าเดินตามหลัง ขออนุญาตเก็บภาพให้หมดนะครับ มีแอดมินอีกท่านหนึ่งนะครับ พระอาจารย์สุคงเดชโสระโตนะครับ ทำหน้าที่บันทึกภาพนิ่งนะครับ อยู่ด้านหน้านู่นนะครับ เด้อ เอา ขออนุญาตออกบิณฑบาตตามปกติเด้อ สาธุ สาธุ โอ้ บริวารคือหลายแท้โยมพ่อ มีจักโตแล้วนี่
สองอันนี้แหละมาเขี่ยพวกเลย
<coughs> โยมมารดาของหลวงพ่อพระครูสุพัฒน์นะครับ รองเจ้าอาวาสวัดศรีสงครามบ้านท่าบ่อนี่นะครับ นี่ เด้อ แข็งแรงนะครับ นี่อายุมากแล้วแต่ว่าแข็งแรงนะครับ สุขภาพแข็งแรง ใส่บาตรทุกวันทุกวันนะครับ อยู่จนฮอด 120 ปีเด้อ
จ้า ให้ไป 120 ปีก็ได้
แข็งแรง แข็งแรง <laughs>
120 ปีลูก
สาธุ สาธุ อายุยืน อายุยืนสุคนเด้อ โชคลาภร่ำรวย ร่ำรวย ซื้อหวยก็ขอให้ถูกเด้อ เอ้า หวยออกมื้อนี้บ่
แม่นครับ
เอ้า คือออกวันที่ 10
มันติดวันครูนี่นะ
ติดวันครูติ หวยออกวันนี้นะครับนี่ ไม่รู้ใครจะโดนกินกันแน่นะครับนี่ <laughs> โอ้ย เกิดมาก็ไม่เคยซื้อหวยนะครับนี่
ซื้อสักเพียงแล้วครับ
โอ้ย แต่ได้เห็นฝันเห็นแท้ๆก็ยังผิดอยู่ <laughs> นะครับ ไม่มีดวงเรื่องนี้นะครับนี่ เด้อ ถ้าบิณฑบาตนี่พอหมานอยู่นะครับ แต่ว่าซื้อหวยนี่ไม่หมานเลยนะครับ โอ้ย เบิดคักเนาะ <laughs> เด้อนะครับ เป็นบรรยากาศออกรับบิณฑบาตนะครับ มีญาติโยมนะครับ มาตั้งโต๊ะนะครับ รอใส่บาตรคณะสงฆ์ที่มาร่วมงานปฏิบัติธรรมที่วัดศรีสงครามบ้านท่าบ่อแห่งนี้นะครับเนี่ย สายยาวนะครับ ปลายสายอยู่ตรงนี้ แต่ต้นสายอยู่ไกลๆโน่นนะครับ วันนี้เป็นวันที่ 17 นะครับ วันที่ 24 ค่อยจะเป็นวันสุดท้ายนะครับ เริ่มงานปฏิบัติธรรมมาตั้งแต่วันที่ 14 นะครับ แต่ว่าเดินทางมาตั้งแต่วันที่ 13 นะครับ มาร่วมงานปฏิบัติธรรม เป็นงานปฏิบัติธรรมแห่งแรกในจังหวัดนครพนมนะครับ ในสายงานของพระเดชพระคุณหลวงตา แห่งที่สองนี่วัดขามเปี้ยนะครับ ขามเปี้ย พระเดชพระคุณหลวงตาก็เคยไปปฏิบัติธรรมด้วยนะครับ แห่งที่สามวัดศรีบุญเรืองบ้านหาดแพงนะครับ ถิ่นฐานบ้านเกิดของพระเดชพระคุณหลวงตา วัดที่สี่วัดบ้านปฏิรูปนะครับ และก็วัดสุดท้ายวัดป่าพนมทุ่งนะครับ พระเดชพระคุณหลวงตาเคยไปเข้ากรรมด้วยนะครับ สมัยหนุ่มๆนู่นนะครับ ลืมนับพระบ่ ได้จักรูปแล้วนับเบิ่งอยู่บ่ บ่ได้ยินดอกติ โอ้ย
ได้ยินอยู่ บ่แฮง
ได้ยินอยู่บ่แฮงติ
เขาเว้าค่อยบ่ได้ยิน
โอ้ย <laughs> ต้องเปิดไมค์เยอะๆเนาะ <laughs> สาธุ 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 สุขภาพแข็งแรงเด้อ สุขภาพแข็งแรง แข็งแรง สาธุ สาธุ เฮ็ดจั่งใดสิออกได้หึ เนื่องจากติดกล้องนะครับ ก็เลยมาช้านะครับนี่ หันหน้ามายิ้มใส่กล้องหน่อยเด้อ ใครไม่ยิ้มนี่ปรับ 500
ปรับ 500
สาธุ สาธุ สุขภาพแข็งแรง แข็งแรงสุคนเด้อ ติดกล้องก็เลยมาช้านะครับ มาถึงทางโค้งแล้วนะครับนี่ มีเสียงครูบาอาจารย์วัดอื่นนะครับ ใกล้ๆกันนี่นะครับ ออกมาบิณฑบาต แต่ว่ามีรูปเดียวนะครับ บ้านท่าบ่อ อำเภอศรีสงคราม จังหวัดนครพนมแห่งนี้นะครับนี่ ขึ้นชื่อลือชาเกี่ยวกับปลาส้มนะครับ มีอาชีพปลาส้มเนื่องจากอยู่ใกล้แม่น้ำสงครามนะครับ ก็เลยมีความชำนาญในการทำปลาส้ม ส้มปลานะครับ วัตถุดิบเกี่ยวกับปลานะครับ หลายอย่างมากประการนะครับ โดยเฉพาะปลาส้มนะครับ โด่งดังที่สุดนะครับ หันหน้ามาแนมกล้องให้หน่อยเด้อ สาธุ สาธุ ไปเบิ่งเจ้าของจักเทื่อบ่ล่ะนี่หึ
เบิ่งคู่มื้อค่ะ
เบิ่งคู่มื้อ โอ้ย
เบิ่งมื้อละหลายๆ รอบ คืองามแท้เลยนะ
อย่านอนหลับได้หั่น โทรศัพท์หั่นพระอาจารย์ มื้อใดบ่ได้เบิ่งก็นอนบ่หลับ
นะครับ เอาโทรศัพท์เป็นเพื่อนนะครับ กล่อมนอนนะครับ นะครับ คุณยายนะครับนี่ ลืมบ่ได้บอกเทื่อก่อนอายุเท่าใดนี่หึ เท่าใดก็อายุหึ มันสิออกงวดนี้บ่ หึ จำบ่ได้ติ เงียบเลยนะ
แกล้งเฮานี่แหละ
หือ เพิ่นย้านหมู่ถืกเลข เพิ่นเลยบ่บอก สาธุ สุขภาพแข็งแรง แข็งแรง ร่ำรวยทุกคนเด้อ โอ้ หนูน้อยนะครับนี่ หนุ่มหล่อนะครับ เสื้อลายนะครับ
ครับ
นะครับ คนถ่ายรูปจะไปช้านะครับ ไปช้ากว่าเพื่อนนะครับ ขออนุญาตเก็บภาพบรรยากาศของญาติโยมนะครับ ทำบุญใส่บาตรในช่วงงานปฏิบัติธรรม หันหน้ามามองกล้องหน่อยเด้อ ใครไม่ยิ้มไม่หันหน้ามองกล้องนี่ปรับคนละ 500 สาธุ ใครไม่มองกล้องนี่ปรับ 500 เด้อ สาธุ สาธุ สุขภาพแข็งแรง แข็งแรง ร่ำรวย ร่ำรวยเด้อ
สาธุค่ะ
สาธุ สาธุ ได้สิออกได้หรือบัด โอ้ สาธุ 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 หันหน้ามองกล้องให้หน่อยเด้อ ใครไม่หันมานี่ปรับ 500 สาธุ สุขภาพแข็งแรง แข็งแรง ร่ำรวย ร่ำรวยสุขคนเด้อ สาธุนะครับ รูปสุดท้ายจะหมานที่สุดนะครับนี่ <laughs> สาธุ สาธุ หันหน้ามองกล้องให้หน่อยเด้อ ขอให้โชคลาภร่ำรวย ร่ำรวย สุขภาพแข็งแรง แข็งแรงเด้อ สาธุ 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 นี่นะครับ ญาติโยมนะครับ ตั้งอกตั้งใจมาทำบุญใส่บาตรนะครับ สุขภาพแข็งแรง แข็งแรงเด้อคุณตาเด้อ สุขภาพแข็งแรง แข็งแรง ร่ำรวย ร่ำรวยเด้อ
นี่เนาะครับแม่เนาะ
พระก็บ่ฮู้จักคือกันเด้นี่ สาธุ สาธุ สุขภาพแข็งแรง แข็งแรง ร่ำรวย ร่ำรวยเด้อ
สาธุ